นะครับมาต่อเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาทำตาราง query นะครับในการค้นหาว่ามีกี่ สินค้าคงคลัง อยู่ล็อตไหนบ้าง อย่างเช่นมือถือยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ มีจำนวนรวม 15 ตัว แต่เรายังไม่รู้เลยว่ามารับเข้ามีล็อตไหนบ้างที่รับเข้ามา เราจะได้รู้ว่าเราจะไปขายถูกล็อตเนาะครับ เพราะนี่คือการเราจะทำ query มาครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะทำ คำสั่ง query นะครับ อันนี้เอานี้แล้วกันลำดับ ตรงนี้ผมจะไม่ได้ใช้คำสั่งอยู่ตรงช่องนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากนั้นผมมา query ตรงนี้ นะครับคำสั่ง query ข้อมูลผมก็มาเลือกข้อมูลช่วงนี้นะครับ เลือกข้อมูลช่วงนี้ไปถึง J 100แล้วกัน 500 ก็ได้ การค้นหานะครับ การค้นหาเนี่ย การค้นหาผมเลือกเป็น B7 แล้วกัน B7 นะครับ จากนั้นก็ใส่ 1 เพื่อ 1 ก็คือการเอาหัวมาด้วย เปล่า นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ได้หัวมา แต่ทีนี้ผมต้องการแค่บาง คอลัมน์นะครับ ผมต้องการแค่บางคอลัมน์ ถ้าพูดจริงๆแล้วผมต้องการแค่ คอลัมน์ ตั้งชื่อคอลัมน์ก่อน A B C C D E F G H I J มีทั้งหมดถึง J คอลัมน์นะครับ เวลาเราเรียก query เราจะได้เรียกถูกนะครับ ขอตั้งไว้ก่อน โดยปกติ query ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะต้องมีคำสั่งที่เป็นคำสั่ง select ลงไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าผม พิมพ์ select พิมพ์ข้างบนให้ดูก่อนนะครับ select อะไร select B เพราะผมจะเอาวันที่มาด้วย select C select D แล้วก็คงเหลือเป็น select G แล้วก็ select J แล้วก็ select A นะครับ where W W H E R E where อะไรครับ where C C คือประเภทสินค้านะครับ where C เท่ากับนะครับ เท่ากับ where C เท่ากับ ผมทำคำว่า like ก็ได้นะครับ where C เท่ากับยกตัวอย่าง ผมเท่ากับ Apple นะครับ จริงๆผมต้องใส่ไอ้ drop down ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมทดสอบ สูตรก่อนนะครับ and นะครับ and อะไร and d นะครับ เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ and D เท่ากับ iPhone 12 นะครับ ทีนี้ถ้าผมเอาตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้ไปใส่นะครับ ไปใส่ใน นะครับดูนะครับ insert มือไปโดน insert แน่เลยเมื่อกี้ อันนี้ผมเอาตรงนี้ไปใส่นะครับ Ctrl C ไปใส่แทนตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าจริงๆมันต้องเป็น select เนาะผมเอา select ไปใส่แทน B7 นะครับ เขาก็จะมานะครับ เขาก็จะได้นี่มา แต่ทีนี้ผมดูว่าผมใส่สูตรอะไรผิดไปนะครับ Apple iPhone 1 2 นะครับลอง ข้อมูลไม่มาอ่ะข้อมูลไม่มาดูว่าผิดอะไร A B C C ช่อง C อ๋อเราต้องเป็น D ครับรุ่นของโทรศัพท์ต้องเป็นคอลัมน์ D ใส่คอลัมน์ D อ่ะนะมาละครับ ทีนี้โอเค ผมขอลบตรงนี้เนาะลบไปนะครับ ผมก็ได้มาละทำสวยๆหน่อยจะได้ดูดีมีราคานะครับนะครับได้ละทีนี้ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้การค้นหามันดิ้นตาม dropdown นี้นะครับ เราก็แค่ไปทำ dropdown เหมือนเดิมนะครับ ยกตัวอย่างผมจะทำให้ดูเนาะเราจะได้เอาไปเป็นแนวคิดเนาะเอาไปเป็นประยุกต์นะอย่างแรกเลือกรุ่นสินค้ารุ่นมือถือแล้วกันมือถือจากนั้นตรงนี้ผมบอกว่าเลือกอันนี้เลือกรุ่น โอ้ผิดตลอดเลยเว้ย เลือกรุ่นอันนี้เลือกยี่ห้อแล้วกัน ต้องเป็นยี่ห้อตัวนี้ต้องคือเลือกยี่ห้อมือถือรุ่นแล้วก็อะไรนี้นะครับจำรายการทั้งหมดได้ละผมได้1อันมาตัวนี้ก็ทำช่องเหมือนเดิมนะครับ นี่ให้เป็น1ช่อง1ช่อง นะครับ อันนี้ก็1ช่อง คิดในหัวด้วยนะครับ ว่าจะวางแผนทำยังไงบ้าง <laughs> ใหญ่ขึ้นมาหน่อย จะได้ดูดี โอเค ให้อยู่กึ่งกลาง ให้อยู่กึ่งกลาง โอเค นะครับตรงนี้ผมจะทำ dropdown ตรงนี้แหละ dropdown เหมือนนี้แหละครับ dropdown เหมือนนี้ ก็แค่เลือกรุ่นเหมือนกัน เหมือนกับที่เราเคยทำนะครับ เคยทำกับอันที่แล้ว นะครับ ตัวใหญ่นะ ทำ dropdown list นะครับ ผมทำ dropdown ขึ้นมา ก็ไปเลือกอันเดิมนี่แหละครับ เลือกอันเดิมนี่แหละ เลือกอันเดิมพวกนี้แหละนะครับ ผมก็เลือกจากช่วงมา จึ๊บถึง A100 สินค้าสัก100ชิ้น ปฏิเสธ อ่าน ปึ๊บนะครับ ผมก็ได้มาละ ได้ dropdown มาครับ ได้ dropdown มาแล้ว ได้ dropdown มาแล้วนะครับ จากนั้นต่อมานะครับ ต่อมาผม นี่เปลี่ยนสีหน่อยละกัน จะได้ดูแตกต่าง นะครับ ในมุมมอง นั้นตัวนี้ผมก็ต้องเมื่อเลือก Apple แล้วก็ต้องโชว์เฉพาะรุ่นของ Apple นะครับ เราก็ทำ indirect มาเหมือนเดิมนะครับทำ indirect มาเหมือนเดิม ผมก็จะทำตัว indirect มาเหมือนเดิม ก็ indirect นะครับ indirect ไปเลือก indirect ตัวนี้มานะครับ จากนั้นก็ปิด ผมก็ได้แล้วครับ จากนั้นก็ทำ dropdown ให้ตัวนี้นะครับทำ dropdown ให้เขา ทำบ่อยๆนะครับทำบ่อยๆถ้าเราทำบ่อยๆเราก็จะชินนะครับ เจอข้อมูลลักษณะแบบนี้เราต้องทำอะไรหัวเราก็จะวิ่งเองนะครับ หัวเราก็จะวิ่งเอง นะครับ ได้แล้วผมได้ dropdown ที่ถูกต้องมาแล้วอ่ะทีนี้ ยังไม่ smart พอนะครับ ตรงนี้ยังไม่ดิ้นตามเมื่อผมเลือก เพราะนั้นผมต้องใส่ สูตรนะครับ ใส่สูตรตัวนี้ให้เขา smart นะครับ ให้เขา smart ยิ่งขึ้น ผมลอง ผมเอาตัวนี้ออกนะครับ x ทีนี้ผมจะใส่ปกติผมบอกเป็น b 7 b 7แล้วกัน นะครับ b 7ข้อมูลมาเต็มเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวทำ b 7นะครับ b 7ผมจะให้เข้าไปดึงข้อมูลที่ b 7ตรงนี้มา ผมต้องสร้าง b 7นะครับ Ctrl X นะครับ ใส่ b 7เข้าไป นะครับ ผมได้ข้อมูล มาละ b 7 B โอเค จากนั้น ทีนี้ ตัวนี้นะครับเขาก็ไปรับข้อมูลที่ B7 ซึ่ง B7 ผมเขียนคำว่า select ทิ้งไว้ นะครับ เขียนคำว่า select ทิ้งไว้ แต่มันยังไม่ต้องมาแก้ Apple แก้อะไร มันไม่วิ่งตาม dropdown นะครับ เพราะนั้นผมก็จะมาทำตรงนี้ให้วิ่งไปหาตัวช่องนี้ ช่องนี้เป็น C8 C9 นะผมก็ใส่ตัวนี้แล้วก็เชื่อมคำนะครับ วิธีการนะครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นC9 เขาจะไป direct ข้อมูลไปเอาอ้างอิงคีย์ที่ C9 มานะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ใส่ฟันหนู 2 อัน แล้วก็ใส่ตัวเชื่อม เชื่อมท้ายเชื่อมหลัง จากนั้นก็เป็น E9 นะครับ E9 ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมเลือกเป็น Samsung A50 เห็นไหมครับ ข้อมูลมาแล้ว ข้อมูลเริ่มมาแล้ว รู้แล้วว่าคงเหลือเท่าไหร่ คงเหลือยังไม่มานะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำสูตรนะครับ แต่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ อายุ 3 เดือน 1 เดือน อยู่ที่ล็อตที่ 1 กับล็อตที่ 5 มาแล้ว ลำดับไม่มีอะไร ผมก็ใส่ if c 12 c 12 เท่ากับว่างๆ ให้ว่างๆ ไม่งั้นก็ทำ row ทำคำสั่ง row a 1นะครับ a 1ถึง a 1ถึง a 1ก่อนแล้วกัน ได้คำสั่งมาละ เอาไว้ก่อน ผมยังไม่รู้ว่าจะใส่ไปกี่อันนะต่อมา อันนี้เราได้แล้ว รายการรวม ทีนี้ตัวนี้ก็ วิธีทำไปซ่อนไว้ก็ได้ครับ เอาไปซ่อนไว้ทำตัวหนังสือเป็นสีขาวไปทำตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือสีขาว คนก็ไม่เห็นสูตรเราละนะครับ เราก็หาย ไว้ ซ่อนไว้นะครับ ซ่อนไว้ จบเลย เห็นไหมครับ สูตรเราก็ smart ละทีนี้เราจะเลือกอะไร หัวเว่ย หัวเว่ยมีรุ่นไหนบ้างอ่ะ ลองหัวเว่ย Y9 เห็นไหม หัวเว่ย Y9 มีทั้งหมด 4 ล็อต นะครับ เข้ามาวันที่ไหนบ้าง เนี่ย ล็อตที่ 3 ที่ 9 ที่ 13 ที่ 16 เห็นไหมครับ 2 เดือน 2 เดือน 1 เดือน เห็นไหมครับ มาละ auto ละ ลอง สมมุติว่ายกตัวอย่างดูหัวเว่ย Y9 Y9 มีทั้งหมด 23 ตัว 23 ตัวตรงไหม เห็นไหมครับ 23 ตัว อันนี้มันบังนะครับ เรามองไม่เห็น 23 ตัว นะครับ 23 ตัว เดี๋ยวผมจะทำยอดตรงนี้ให้นะครับ ถึงไหนละ เราได้ query ที่ smart แล้วนะครับ ตัวนี้ผมทำตารางสวยๆเลยแล้วกันถึงลำดับที่ 20 ถึง 20 มันจะเยอะไหมถึง 25อ่ะ ถึง 25นะครับ ถึง25แล้วกัน ได้ความสามารถพิเศษเลยนะเนี่ย ในการทำตารางสวยๆเนี่ย ความสามารถในการดีไซน์ <laughs> ความสามารถในการดีไซน์เนาะ อ่ะจัดกึ่งกลางไหมเอากึ่งกลางให้หน่อยไอ้ตัวนี้ทำให้กึ่งกลางซะหน่อยจะได้ดูดีหน่อย อันนี้ก็กึ่งกลางหน่อย ทำเป็นกึ่งกลาง กึ่งกลางให้หมดก็ได้ปะ กึ่งกลาง เซตกึ่งกลางหมดแล้วลำดับถึง25ถ้างั้นผมก็ไปใส่ถึง25ถึงเท่าไหร่ .a 25 มันกี่รายการ ตั้งแต่12ถึง25ก็15รายการ a 15 a 15 15แล้วกัน นะครับกด shift enter shift enter เพื่อเอา array formula นะครับ อันนี้ก็ c 12ถึง c 25จบแล้วครับผมได้ลำดับมาแล้ว จากนั้นผมก็เค้านะครับเค้าลำดับนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้จำนวนว่ามีกี่ล็อตสินค้านะครับเราจะได้รู้ว่าสินค้ารับมาแล้วกี่ล็อตยังไม่ได้ขายออกเลยนะครับผมก็เท่ากับ เขานะครับ COUNT เขาค่านะครับผมก็ค่าจากนี้ จนถึงนี้นะครับแล้วก็ปิด นะครับผมได้จำนวนเขามาแล้วเขา4จำนวน4รายการนะครับ รายการทั้งหมด4รายการแล้วก็ เพิ่มตรงนี้เข้าไปให้ก็ได้นะครับก็คือ ยอดรวม เนี่ยผมใส่เท่ากับ แล้วก็ sum อะไรครับผมก็ sum ตรงนี้นะครับถึงตรงนี้ตึ๊บนะผมก็ได้ยอดรวมละ ได้ยอดรวมแต่ยอดรวม ได้ยอดรวมมาแล้วเห็นไหมครับอ่ะยังไม่พอครับอันนี้แค่23ไม่เขียนไม่รู้ว่าอะไรคือ23ผมใส่คำพูดเข้าไปให้เขาหน่อย ยอดสินค้า รวม ยอดสิน ปล่อยคงเหลือแล้วกันนะ ยอดสินค้ารวมเอ้ย เอาคำไหนดีวะเนี่ย คงเหลือ เอาคงเหลือเนาะง่ายๆ ปึ๊บ ตรงนี้ต้องเชื่อมนะครับเชื่อมอย่างนี้นะครับไม่งั้นสูตรจะไม่ทำงานคงเหลือ เราใส่ ชิ้นเข้าไปด้วยนะครับอ่ะง่ายๆคำสั่ง กด enter ครับ เห็นไหมครับ คงเหลือ 23 ชิ้น ใส่สูตรง่ายๆครับง่ายๆ อันนี้ สูตรเราก็จบแล้วนะครับ เลือก Apple ลองเป็น iPhone 12 มีทั้งหมด 2 รายการนะครับ ลองดูอย่างอื่น มี Oppo ลอง Oppo A31 นะครับ A31 มี 2 รายการนะครับ เขาบอกว่ามี 2 รายการ รับเข้าวันที่ 6วันที่ 7 กับวันที่ 17 เดือน 6 เดือน 7 นะครับ แล้วก็อยู่ที่รายการที่ 5 กับรายการที่ 14 แล้วกลับไปดูในสต็อกนะครับ รายการที่ 5 นะครับ นี่ไหมครับ A31 แล้วก็รายการที่ 14 นะครับ A31 เห็นไหมครับ นี่เป็นการ query มานะครับ query มาแล้วเราก็จะรู้ว่า สินค้าเรามีเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ